เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็มาถึงแบบฝึกหัดท้ายหน่วยที่ 3 หน้าที่ 122 ข้อที่ 5 กันแล้วนะครับผมว่า องค์ประกอบของอากาศเนี่ยประกอบด้วยแก๊สต่างๆ ร้อยละโดยปริมาตรมีสัดส่วนโดยปริมาณดังนี้ครับผม แก๊สออกซิเจนเนี่ยเป็น 21% คาร์บอนไดออกไซด์ 0.04% ไนโตรเจน 78% และแก๊สอื่นๆอีกเล็กน้อยครับ ถ้านำอากาศจากลมหายใจออกของคนที่เพิ่งออกกำลังกายมาวิเคราะห์เนี่ย แก๊สที่เป็นองค์ประกอบนักเรียนคิดว่าน่าจะเป็นไปตามสัดส่วนใดครับ โดยเขาก็ให้ choice มานะครับผมว่ากอไก่ มีออกซิเจนอยู่ 19% มีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ 2% มีไนโตรเจนอยู่ 78% ขอไข่มีออกซิเจนอยู่70มีออกซิเจนอยู่ 17% ขออภัยด้วยครับคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ 0.3% ขออภัยด้วยครับ แล้วก็ไนโตรเจนอยู่ 82% คอควายนะครับมีออกซิเจนต่ำกว่าเพื่อนเลยอยู่ที่ 14% คาร์บอนไดออกไซด์อยู่ที่ 7% ซึ่งถือว่าสูงที่สุดแล้ว แล้วก็ไนโตรเจนที่ 78% นะครับ งองูมีออกซิเจนอยู่ 12% คาร์บอนไดออกไซด์อยู่ 5% แล้วก็ไนโตรเจนอยู่ 82% นะครับ ซึ่งการที่เราจะมารู้กันว่าการหายใจออกของเราเนี่ยจะต้องมีออกซิเจนอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ไนโตรเจนอยู่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนว่าในการหายใจครั้งหนึ่งเนี่ยร่างกายของเราเอาออกซิเจนไปทำอะไร เอาคาร์บอนไดออกไซด์ไปทำอะไร แล้วก็ได้ใช้ไนโตรเจนด้วยหรือเปล่า ซึ่งเราก็จะมาดูกันนะครับผมว่า ในการหายใจครั้งหนึ่งของเรานั้นก็คือ เราจะทำการส่งเลือดที่มีคาร์บอนไดออกไซด์ที่ต่ำนะครับ มีคาร์บอนไดออกไซด์ที่ต่ำมีออกซิเจนที่สูงไปให้ขอโทษนะครับ ขออภัยจริงๆครับ เราส่งคาร์บอนไดออกไซด์ที่สูงออกซิเจนที่ต่ำเนี่ยไปฟอกที่ปอดครับ โดยเราจะรับออกซิเจนเข้ามา แล้วก็ส่งคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปจากการหายใจนั่นแหละครับ แล้วก็จะทำให้เลือดเนี่ย ที่ออกมาเป็นเลือดที่มีออกซิเจนที่สูงคาร์บอนไดออกไซด์ที่ต่ำครับ โดยไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมแผนภาพหัวใจเนี่ยขวาซ้ายถึงได้สลับกัน เพราะก็เปรียบเสมือนกับว่าคนไข้เนี่ย นั่งอยู่ตรงข้ามเราหันหน้าเข้าหาเรานั่นเองครับ ซ้ายขวาของคนไข้กับซ้ายขวาของเราก็จะสลับกัน คือเราไม่ได้มองหัวใจของตัวเอง แต่เรามองหัวใจของคนที่หันหน้าเข้าหาเรานั่นเองครับผม แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ เลือดที่มีออกซิเจนที่สูงคาร์บอนไดออกไซด์ที่ต่ำเนี่ยก็จะไปเลี้ยงร่างกายนั่นเองครับผม ซึ่งในขณะที่ออกกำลังกายกับในขณะที่นั่งอยู่เฉยๆเนี่ยเรียกว่าแตกต่างกันยังไง ก็คือในขณะที่ออกกำลังกายนั้นร่างกายต้องใช้พลังงานมากครับผม จึงต้องการออกซิเจนมาก และก็เลยผลิตของเสียคาร์บอนไดออกไซด์มากตามมาด้วยครับ จึงต้องหายใจเข้ามากเพื่อรับออกซิเจน และหายใจออกมากเพื่อนำคาร์บอนไดออกไซด์ออก จึงเพิ่มอัตราการหายใจครับผม ก็คือเหมือนในถุงลมที่ปอดนะครับ ตอนที่หายใจเข้าเนี่ยก็คือรับออกซิเจนเข้ามาออกซิเจนมี 21% ใช่ไหมครับ แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย มี น้อยมากๆก็คือออกซิเจนในอากาศนั่นเองรับเข้ามา 21% นั่นเองครับผม รับเข้ามาแล้วก็จะนำออกซิเจนเนี่ยมาแจกจ่ายให้กับ เลือดที่มาจากหัวใจที่มีออกซิเจนที่ต่ำและคาร์บอนไดออกไซด์ที่สูงครับผม แล้วก็จะคาร์บอนไดออกไซด์จากเลือดก็จะส่งมาให้กับถุงลมนะครับเพื่อที่จะเอาไปหายใจออกนั่นเองครับเพราะฉะนั้นตอนที่หายใจออกเนี่ย ตอนที่หายใจออก ออกซิเจนก็จะ ต่ำครับผมคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะสูงครับ ซึ่งปกติ ในอากาศ มีออกซิเจนอยู่ 21% ดังนั้นหายใจออก ก็จะน้อยกว่า 21% ครับ แต่ไนโตรเจนเนี่ยจะเท่าเดิมนะครับผมไนโตรเจนก็คือ N2 เนี่ยจะเท่าเดิมเพราะว่าร่างกายเนี่ยไม่ได้มีการใช้ไนโตรเจนแค่หายใจเข้าแล้วก็หายใจออกไนโตรเจนก็จะเท่าเดิมทั้งหายใจเข้าหายใจออกครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมข้อนี้นะครับ ในข้อ choice ที่ออกมาดังนี้ก็คือไนโตรเจนเนี่ยในอากาศเนี่ยก็คือมีอยู่ 78% ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูข้อที่ไนโตรเจนเนี่ยมีค่าเท่าเดิมก่อน ซึ่งก็คือข้อกอไก่กับข้อคอควายครับผม กอไก่กับคอควายแต่ว่ากอไก่เนี่ยออกซิเจนลดลงไปน้อยนิดเดียวเองแล้วก็มีคาร์บอนไดออกไซด์ที่เพิ่มขึ้นมาแค่นิดเดียวแสดงว่านี่ก็คือเป็นขณะนั่งเฉยๆครับ แต่ว่าคอควายเนี่ยออกซิเจนลดลงไปเยอะมากแล้วคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมากก็คือร่างกายเนี่ยต้องเอาออกซิเจนไปใช้มากขึ้นนั่นเองครับผมแล้วก็ขับของเสียที่เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ออกมามากขึ้นเพราะฉะนั้นก็เป็นขณะที่ ออกกำลังกายนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบข้อคอควายนั่นเองครับผม โดยข้อนี้ก็ใช้หลักการอย่างที่บอกว่า เลือดเนี่ยจะเอาออกซิเจน จากการที่เราหายใจเข้าเนี่ยไปใช้เพราะฉะนั้นออกซิเจนที่เราหายใจออกมาเนี่ยก็คือจะเป็นออกซิเจนที่ต่ำครับผม ก็คือจะเป็นออกซิเจนที่ต่ำ แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจากเลือดก็จะส่งมาให้กับถุงลมแล้วก็หายใจออกเพราะฉะนั้นคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะสูงนั่นเองครับผม แล้วยิ่งเวลาที่ออกกำลังกายเนี่ย ยิ่งเวลาที่ออกกำลังกายร่างกายก็คือต้องใช้พลังงานอย่างมากก็เลยทำให้ออกซิเจนเนี่ย ลดต่ำลงไปยิ่งกว่าเดิมครับผมเพราะว่าร่างกายเนี่ยเอาออกซิเจนไปออกซิเจนที่จะหายใจออกก็เลยยิ่งน้อยลงครับแล้วก็ร่างกายเนี่ยก็ส่งคาร์บอนไดออกไซด์ออกมามากคาร์บอนไดออกไซด์ก็เลยมากกว่าเวลาปกติครับผม เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นไปตาม choice ครับแต่ว่าไนโตรเจนเนี่ยต้องเท่าเดิมก็คือเป็น 78% เท่าเดิมเพราะฉะนั้นใน choice กเนี่ยที่ออกซิเจนลดลงไปนิดเดียวก็เลยเป็นขณะนั่งเฉยๆส่วนใน choice คอที่ออกซิเจนเพิ่มขึ้นมากก็คือที่ออกซิเจนลดลงไปมากนะครับขออภัยด้วยก็คือเป็นขณะที่ออกกำลังกายครับ นี่นะครับก็คือเฉลยของข้อนี้นะครับผมมีอะไรสงสัยเนี่ยสามารถสอบถามมาได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ดูคลิปความรู้อย่างน้อยวันละคลิปนะคะ